Okay. Okay, bye bye. I'm gonna let you play. Okay. Come on. Come on, come on, come on, come on. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ วันก็ออกมาข้างนอกนะคะ วันจะมาทำความสะอาดหลังบ้านนิดนึงนะคะ หิมะตกนะคะทุกคน นี่เจ้า Cooper เจ้า Cooper เนี่ย หนาวสั่นเลยนะเนี่ย Cooper Baby, are you cold? Come on, baby. Come on. Come on. What you do? What you do? Sit. Sit. Do you like snow, baby? หิมะตกนะคะ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะคะ ก็เลยพา Cooper ออกมาเล่นหิมะสักหน่อยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูว่า Cooper จะเล่นชอบหิมะไหมทุกคนไปดูกันค่ะ ไป Let's go, baby. Let's go. Let's go. ไป Let's go, baby. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ สิบ ธันวาคมนะคะ อย่างที่วันบอกคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ หิมะตกตั้งแต่วันพฤหัสบดีนะคะ ตั้งแต่บ่ายสองนะคะ จนถึงตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะคะ ตอนนี้ก็สี่โมงจะห้าโมงแล้วนะคะ วันออกมาข้างนอกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันจะทำความสะอาดตักหิมะออกตรงจะบอกว่าระเบียงบ้านไหม <laughs> ที่นั่งเล่นข้างนอกอะนะคะ ก็จะตักหิมะออกให้หมดนะคะ เพราะว่าตอนเช้าๆเนี่ยมันจะเริ่มแบบเป็นเป็นน้ำแข็งแล้วมันก็จะเดินลำบากนะคะ ก็เลยพา Cooper มาด้วยนะคะ ก็เล่นอยู่ตรงโน้น <laughs> ก็เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสบายดีไหมอากาศเย็นๆก็รักษาสุขภาพนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็พา Cooper มาเล่นนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ <laughs> นี่ใส่มันใส่เสื้อนี่ให้เขาด้วยนะคะ <laughs> ลุกลุกมาเลยก็วันนี้นะคะมันก็เพิ่งเลิกงานนะคะ ก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็พา Cooper ออกมาข้างนอกนะคะกิ๊บกุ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 ๊บเฮ้ย You like snow, baby? You like snow? ว้าโอ้โอ้ Cooper, come here. Ah, ah, Cooper, come here. Oh, do you like the snow? Come jump. Cooper, jump. Go, go, jump here. Uh, jump here. Cooper, jump here. Go. Go. Come here. Come on. Oh, come here. Come here.
ตอนนี้ baby Cooper นะคะจะเข้าบ้านนะ วันไม่ให้เข้านอนอยู่ตรงนู้น ก็เดี๋ยววันจะตักหิมะออกจาก เอ่อ ที่ระเบียงบ้านนะคะ Cooper, come here. Come here. Come on. Come here this. Come see this. Come see this. You love it. Come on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 . Come here. What are you doing, Coop? You like snow, baby? Huh? Hi. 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 You okay, baby? Cooper. <laughs> Cooper ชอบหิมะมาก วิ่งใหญ่เลย Shoo. Go up here. Come on, baby. Oh, come on, up here. Up, up here. Okay. คูเปอร์หนาวแล้วนะคะ เดี๋ยววันจะพาเข้าบ้านสั่นแล้ว เดี๋ยวพาเข้าบ้านก่อนนะคะทุกคน Stay warm, okay? คูเปอร์เข้าไปข้างในแล้วทุกคน เขาหนาวจนสั่นเลยอะ